อาการบ้านหมุนยังไม่ดีขึ้นนะคะสำหรับสาวใหม่ ดาวิกา โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้มีการอัปเดตอาการบ้านหมุน ผ่านทางไลฟ์ ไอ จี ของหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ค่ะ
มีน้องก็ถาม ว่าแบบเออบ้านหมุนอาการเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> หนู
ลองเล่าให้ฟังซิว่าบ้านหมุนครั้งแรกเป็นยังไงตกใจไหม
ตกใจ
อืม
ขอหนูดราม่าได้ไหม
ได้
แย่มากเลยแย่มากเลยมันรู้สึกเหมือนแบบ เรากำลังจะตก ตกตึกอยู่อ่ะ
อืม
โหมันแย่มากใครไม่เป็นไม่รู้เลยอ่ะ โอ้ย
โดยล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Twitter นะคะว่าใครเคยเป็นบ้านหมุนหินปูนในหูหลุดแล้วผ่าตัดบ้างคะ พร้อมกับแฮชแท็กบ้านหมุนติ้วๆ งานนี้นะคะหนุ่มเต๋อก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นไอคอนน่ารักน่ารักส่งกลับไปให้สาวใหม่ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการส่งกลับเป็นตัวการ์ตูนที่ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ออกแนวอ่อนๆนะคะเป็นกิฟต์นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหล่าคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายเลยค่ะ